สวัสดีค่ะ Poy Onnicha ห้วยหงทองนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาศึกษาส่วนผสมทางการตลาดนะคะ ผ่านคลิปวิดีโอนะคะ โดยที่เราจะศึกษาผ่านวิดีโอที่ชื่อว่า ถ้าวันนี้มีโอกาสอีกครั้ง คุณจะทำอะไรนะคะ แล้วเราก็มาช่วยกันวิเคราะห์กันนะคะ ว่ามีส่วนผสมทางการตลาดอะไรบ้างนะคะ ที่สินค้าตัวนี้นะคะนำมาใช้ในโฆษณาชิ้นนี้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราไปดูโฆษณากันค่ะ
ชื่อโอค่ะ สุพิชยา ณ สงขลาค่ะ ตอนนี้ 26 ค่ะ คือหนูสื่อสารภาษามือได้ค่ะ เพราะว่าทั้งคุณพ่อและคุณแม่เนี่ยเป็นคนหูหนวกทั้งคู่ คุณแม่ชื่อสุนี ณ สงขลาค่ะ แม่คือแม่ครัวหลักของบ้านเลย ไม่ใช่ว่าแม่เขาทำครัวเป็นอย่างเดียวนะ แม่เขาทำพวกแบบเย็บปักถักร้อยเป็น หรือแม้แต่เปลี่ยนไฟซ่อมท่อก็เป็น <laughs> เออ เป็นคนน่ารักค่ะ คือเวลาเจอใครก็จะยิ้มตลอด แล้วก็ทำอาหารโคตรอร่อย <laughs> ถ้าเท่าที่จำได้ก็ จำไม่ได้ค่ะ ภาพของแม่ที่หนูจำได้มีแค่รอยยิ้มเท่านั้นค่ะ มันลามค่ะ ลามไปที่ปอดที่ตับ หลังจากนั้นก็หมอเขาก็ช่วยไม่ได้แล้ว ก็เลย คิดถึงค่ะ หนูแบบคิดถึงแม่แบบมาก หนูแบบอยากที่จะกอดแม่แบบกอดนานๆเลย เป็นชั่วโมงก็ได้นอนแบบรวมกับแม่ก็ได้ หนูแบบอยากอยู่กับแม่อะ อยากพาเขาไปเที่ยวบ้าง อยากอยู่กับเขานานๆค่ะ
แต่ใจข้างในยังคิดถึง ยังไม่ลืมเธอได้เลยสักวันและใจก็ยังคงแอบหวังว่าสักวันเธอจะกลับมาแต่ใจข้างในยังคิดถึง ยังไม่ลืมเธอ ได้เลยสักวันและใจก็ยังคง ว่าสักวันเธอจะกลับมา ยังคงคิดถึง วันวานวันนั้นที่มีเธออยู่ยังคงไม่ลืมภาพความทรงจำทุกๆเรื่องราวยังคงคิดถึง วันวานวันนั้นที่มีเธออยู่ยังคงไม่ลืมภาพความทรงจำทุกๆเรื่องราวยังคงคิดถึงวันวานวันนั้นที่มีเธออยู่ยังคงไม่ลืมภาพความทรงจำทุกๆเรื่องราวยังคงคิดถึงวันวานวันนั้นที่มีเธออยู่ยังคงไม่ลืมภาพความทรงจำทุกๆเรื่องราวยังคงคิดถึง
แม่คะ
วันวานวันนั้นที่มีเธออยู่
หนูรักแม่มากนะคะ แล้วตอนนี้เนี่ย หนูว่าเรียนจบมหาลัยแล้วนะแจนก็ใกล้จบมหาลัยแล้วเหมือนกัน พ่อก็ตอนเนี้ย ก่อนหน้านี้พ่อเขาไม่สบายเป็นมะเร็งเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็หายแข็งแรงดีมาก หนูอะ อยากพบแม่อีกครั้งหนึ่ง
แต่ใจข้างในยังคิดถึง ยังไม่ลืมเธอได้เลยสักวันและใจก็ยังคง ว่าสักวันเธอจะกลับมา
สำหรับวิดีโอนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมทางการตลาดนะคะ ในวิดีโอนี้ที่มีกันเลยค่ะ
ส่วนผสมทางการตลาดนะคะ P ตัวแรกนะคะ Product ในส่วนของ Core Product นะคะ ตัวไก่ย่าง 5 ดาวเนี่ย จะมีทั้งไก่ย่างแล้วก็ไก่ทอด ในส่วนของคุณภาพสินค้านะคะ จะมีความน่าเชื่อถือภายใต้แบรนด์ CPF ค่ะ ตัวนี้นะคะจะสร้างความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้า และลูกค้าก็มีความมั่นใจในการบริโภคสินค้าค่ะ ในส่วนของ packaging นะคะ ก็จะมีการออกแบบรูปแบบแพ็กเกจนะคะ ที่ทำให้เกิดภาพจดจำที่ง่ายนะคะ แล้วก็มีการจดจำตราสินค้าภายใต้แบรนด์ด้วยค่ะ มาดูกันที่ Price นะคะ Brand Positioning ก็คือจุดยืนของสินค้านะคะ ตัวไก่ 5 ดาวเนี่ย จะเป็นการขายสินค้าด้วยจุดยืนที่ว่าเป็นสินค้าซื้อกลับบ้านหรือ Take away นะคะ จะทำให้มีราคาสินค้านะคะ ที่ค่อนข้างจับต้องง่ายค่ะ เพื่อตอบความต้องการของลูกค้า Pace นะคะ มาดูในส่วนของ Business Size ตัวนี้นะคะ ไก่ 5 ดาวเนี่ยเป็นธุรกิจขนาดเล็กค่ะ เน้นการทำธุรกิจแบบแฟรนไชส์นะคะ เพื่อเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายที่มากขึ้น แล้วก็เป็นการขยายธุรกิจนะคะ ภายในตัวด้วย แล้วก็ช่วยในการเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะ ให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ง่าย ผ่านแพลตฟอร์มนะคะ ที่มีการบริการ Delivery เช่น Grab แล้วก็ Line Man ค่ะ ในส่วนของโปรโมชั่นนะคะ จะมีการจัดทำโฆษณาแบบออนไลน์นะคะ ผ่านสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line Twitter Instagram TikTok หรือว่า YouTube นะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยสร้างแรงจูงใจในการซื้อสินค้า แล้วก็จะมีตัว sale promotion นะคะ ตัวนี้จะมีการจัดโปรโมชั่นลดพิเศษให้กับลูกค้านะคะ ในช่วงเทศกาลต่างๆ เพื่อเพิ่มการกระตุ้นในการขายแล้วก็เกิดยอดขายค่ะ Digital Marketing นะคะ หรือว่ากลยุทธ์ทางการตลาดเนี่ย จะมีเป็น 3 กลยุทธ์นะคะ ก็คือ Content Marketing ตัวนี้นะคะจะเป็นการทำเรื่องราวสั้นๆ ค่ะ ภาพยนตร์สั้นๆ หรือว่าการรีวิวเขียนบล็อกต่างๆนะคะ บนเว็บไซต์ทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเข้าถึงข้อมูลต่างๆ ที่อยากรู้เกี่ยวกับสินค้าเนี่ยได้ง่ายค่ะ แล้วก็จะเป็น Social Marketing นะคะ ตัวนี้จะเป็นการเพิ่มช่องทางการติดต่อสื่อสารให้กับลูกค้านะคะ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเข้าสู่ตัวการตลาดได้ง่ายขึ้นผ่านแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียค่ะ ต่อไปจะเป็นการออนไลน์ PR นะคะ ตัวนี้จะเป็นการแนะนำสินค้านะคะ ผ่านสื่อออนไลน์ แล้วก็แพลตฟอร์มบนโลกออนไลน์นะคะ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้รู้จักสินค้าอย่างรวดเร็ว เกิดการจดจำและเกิดการซื้อค่ะ ตัว Key Message ของวิดีโอนะคะ จะเป็นใช้เวลาด้วยกันให้อิ่มที่สุดนะคะ ตัวนี้จะเป็นการเล่าเรื่องให้เห็นนะคะ ว่าเป็นการใช้เวลากับครอบครัวให้นานที่สุด ให้อยู่ด้วยกันได้มากที่สุดในช่วงเวลาที่ดีที่สุดค่ะ วัตถุประสงค์ทางการตลาดนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีวัตถุประสงค์2เรื่องค่ะ ก็คือช่วยส่งเสริมในเรื่องภาพลักษณ์นะคะ ในด้านแบรนด์แล้วก็ตราสินค้าค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการสร้างภาพจำนะคะ ให้แบรนด์แล้วก็ตราสินค้าเช่นกันนะคะ ผ่านเรื่องราวการเล่าเรื่องที่มีการนั่งทานอาหารกับคุณแม่นะคะ ร่วมกันที่มื้อนั้นเป็นเมนูของไก่5ดาวค่ะ ความรู้สึกหลังจากรับชมวิดีโอโฆษณานะคะ ตัวโฆษณาเนี่ยรู้สึกว่าเป็นการดำเนินเรื่องนะคะ ด้วยคำถามต้นเรื่องเลยก็คือถ้าได้โอกาสอีกครั้งเนี่ยคุณจะทำอะไร ด้วยการเล่าเรื่องแบบนี้นะคะ จะเป็นการตั้งคำถามเพื่อหาคำตอบค่ะ ทางแบรนด์นะคะ ก็เลยจัดทำเรื่องราวชีวิตของคุณโอสุพิชยานะคะ กับการให้โอกาสเธอนะคะ ได้พบกับแม่อีกครั้งหนึ่งที่จากไปนานแล้วนะคะ โดยการถามเธอว่าถ้าเธอมีโอกาสได้เจอแม่อีกครั้งหนึ่งเธอจะทำอะไรนะคะ แล้วก็เป็นการเล่าเรื่องนะคะ ด้วยการโยง Key Message เข้ามาช่วยนะคะ ก็คือใช้เวลาด้วยกันให้อิ่มที่สุดตัวนี้นะคะ เรื่องราวที่เห็นได้ชัดเลย ก็จะเป็นการนั่งทานอาหารกับคุณแม่นะคะ ผ่านช่วงเวลาที่ดีที่สุด แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่พิเศษที่สุดบนโต๊ะอาหาร เป็นการทานอาหารที่มีสินค้าของไก่5ดาว อยู่ร่วมกับโอกาสพิเศษนั้นนะคะ และยังทำให้ผู้ชมวิดีโอนะคะ มีความรู้สึกว่าตนเองนะคะ มีส่วนร่วมกับการดูวิดีโอค่ะ ด้วยการพูดถึงการใช้ความรู้สึก แล้วก็เป็นการช่วยในการสร้างภาพจำให้กับแบรนด์และตราสินค้าค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับใครที่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับโฆษณาตัวนี้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์หรือแสดงความคิดเห็นได้ตลอดนะคะ ขอบคุณค่ะ